HarpHi TV
HarpHi TV
ไหน เซฮายอ่ะ เซฮาย หืม Which one? อ๋อ ไอศกรีม toy
น้องอะไรลูก
อ๋อ งั้น งั้นไม่ต้องไปร้านยายหมวยแล้วนะ
โอเค
ซื้ออยู่นี่เลย
เออ
นี่เขามาดูการ์ดเขาจะไปตีกับเพื่อนที่โรงเรียน
ไม่
อ้าว จะไปทำอะไรล่ะ เอาไปตีกับฮีโร่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เราจะไปเก็บ
หืม
เราจะไปเก็บ เก็บไว้ใน
อ่ะเลือกเอา อันนี้ อันนี้ข้างล่างได้ใบเดียวใช่ไหมสิบบาท
ไม่รู้
ไม่ใช่ใบเดียวหลายใบ
อ๋อ ได้หลายใบเหมือนกัน
อืมประมาณห้าหรือหกใบ
เอาแพ็คยี่สิบ เอาแพ็คยี่สิบบาทน่าจะได้เยอะกว่า โอเคไหมลูก
โอเค
นี่เซฮายเอามินิเมาส์ bubble ไหม เป่า bubble ไหม เอาไหมลูก เอาไว้ไปเป่า bubble ไหมไม่ใช่
เอาสองนี้แม่
โอ้จอนนี่มี
เอาสองนี้
อันนี้ใส่ถ่านเดินได้นะหนู
นี่
หืม
เอาสองนี้
โอเคได้สองนะ โอเค เดี๋ยวรอน้องเลือกแป๊บ นี่ไงน้องเอาดินเบาไหม น้องเอาดินเบาไหม
เออดูแพ็คดูก่อนก็ได้
น้องอยากได้อะไรอ่ะน้องเดินดูก่อนก็ได้มา มาดูข้างหน้ามา อ่ะน้องมาดู น้องอยากได้อะไร
หนังสือละ
เร็วๆป๊าป๊าจะจ่ายตังค์ ไหนน้องเอาอะไร เอา snake ไหม น้องเอางูไหม
เอ้าหนังสือมัน
น้องไม่ชอบงูเหรอ นี่ตุ๊กแกเขาก็มี
จอนนี่กลัวตุ๊กแก
นี่เขามีตุ๊กแก ตุ๊กแกใหญ่ก็มีพี่ฮาร์ปเอาปะเอาไปแกล้งฮีโร่ที่โรงเรียน
นี่ นี่ หนังสือมันบอกทุกโปเกมอนเลย
จริงเหรอ หนังสือเล่มเท่าไหร่ลูก
ใช่ ห้าสิบ
หนูจะเอาไปดูเหรอ
อืมเผื่อไม่รู้โปเกมอน
โอเคได้ได้ ไหนน้องอ่ะ เฮ้ยตะขาบใหญ่ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย โห โหเฮ้ยเซฮายมีมีสีม่วงด้วยนะ บับเบิ้ลเขามีสีชมพูกับสีม่วง เซฮายสีอะไร
สีชมพู
squishy ก็มีนะ squishy แฮมเบอร์เกอร์
ไม่
ฮะ
ไม่ใช่ฮอทดอก
squishy ฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์
โอ้โห
โห เซฮายเอาอะไร เอาสรุปเอาอะไรเดินเดินดู อ่ะเดินดูรอบๆก่อน โอ้ยน้องไม่ดึงนะ น้องไม่ดึงลงมานะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กับกับลูกมันอยู่ในไข่ น้องไม่ดึง โอเค น้องได้หรือยังป๊าป๊าจะจ่ายตังค์ อ๋อ น้องเอาอันนี้อย่างเดียวเหรอ หืม พี่ฮาไปดูเลโก้ไหม ว่าเขามีลายอะไรมาใหม่ไหม
ได้
ไปดูปะ
ไม่มี
หืม อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่
จนจะหมดแล้วลูกแต่เป็นกล่องใหญ่ๆก็มี
อืม อุ้ยเซฮายดูเยอะเลยดิ โอ้เซฮายเซฮายหันหน้ามาสิ โอ้ <laughs> เยอะม
เพราะอะไรครับ
เซฮายเปลี่ยนใจเหรอ เอาอะไร
ไปลูก
หืม
อ่ะไปดูไป เอาอะไรลูก ไปไปดูอ่ะไปดูไปพ่อพาให้นะ
ฮาร์ปมาดูนี่ ฮาร์ปฮาร์ปหยิบขึ้นมาดูสิ อย่าบอกนะว่า
มันสลาม
อ๋อ สลามยูนิคอร์น
สลามขี้ยูนิคอร์น
โอ้โห
เฮ้ยมีสลามเป่ายูนิคอร์น
อันนี้เราเคยเล่นแล้วนี่
ไม่ไม่เคย
เคย
ไม่เคย
เอาอะไรเซฮายเอาอะไรอ่ะ อ๋อหมอฟันเหรอ อ๋อเขาชอบทำฟัน เขาชอบทำฟันเขาเลยจะเอาเซตหมอฟัน
ห้าสิบบวกนี่เป็นเก้าสิบ
พี่ฮาร์ปได้อะไรบ้างโชว์หมอมีสิ โอ้โห
อ่ะ
อ้วนวันหลังมาซื้อไหม
อือฮะ
character โปเกมอนนะเนี่ย
character โปเก
โอเคนะลูกนะ
ฮะ
ไหนอะ
ไหนดูที่ไง
โอเคแล้วเฮ้ยตัวละครโปเกมอนเฮ้ย
เอาที่จริงเหรอ
มี
เฮ้ยดูนี่
มีตัวเลโก้ขายด้วย
ดู
อะไรกี่บาทอะ
ดู
อันละร้อยบาท
ดูตัวโปเกมอน แล้วก็แล้วก็ตัวละครทั้งหมดโปเกมอน
มีเลโก้ขายด้วย
หืม
มีเลโก้ขายด้วย
มีเลโก้ด้วย
เฮ้ยมีนี้ด้วย
สกุชชี่เหรอ อะไร
อืม สควิชชี่
เฮ้ยอยากได้เปล่า character โปเกมอน อันนี้อันนี้คือตัวละครโปเกมอนนะทุกคน โห พี่ฮาร์ปเขากำลังชอบโปเกมอน
อาจจะสุ่มกะแพ็คหนึ่งโอเคไหม
สองร้อยสามสิบเก้าบาท
เจ๊ไฮชอบอะไรชี้นะ ไหน
เอาสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะลูกนะพ่อจ่ายให้แล้ว
ไป อุ้ยสกุชชี่ผัก
มาเดี๋ยวพ่อไปฉีดยานี่
มีอันเนี้ย
figure ด้วย พี่ฮาร์ป
อืม
figure การ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
นี่ไง พี่ฮาร์ปชอบไม่ใช่หรอ
อันเนี้ย
สาวๆอ่ะ <laughs> นี่ โห เนี่ยเขามีเขามีพี่ฮาร์ปชอบตัวไหน
ไม่มี
หืม
แต่ถ้ามีโจโจ้นะจะชอบ
ดูดู ดูก่อนดูก่อนพี่ฮาร์ป
มันไม่มีโจโจ้
ฮะ
มันไม่มีโจโจ้
เนี่ยแต่ก่อนพี่ฮาร์ปชอบกอซิล่า
เนี่ย
แต่ก่อนพี่ฮาร์ปชอบกอซิล่า
ชอบ ชอบตรงนี้
ชอบตัวไหน
ชื่อนี่ตัวนี้ Singular Point
โอ้โห
นั้นรู้จักทุกตัว
ร้านยายของเล่นเยอะมาก ใช่ไหม โอ้เซฮายชอบเหมียวเหมียวโอเคปาไปกินข้าวกัน บ๊ายบายเซฮายบ๊ายบาย พี่ฮาร์ปบ๊ายบาย
แป๊บนึง
เดี๋ยวมาใส่ลูก
ถ้าถึง ร้านข้าวแกะกล่องไหนดี
ไม่อยากไม่แกะไปกินข้าว ไม่ให้แกะป๊าป๊าไม่อนุญาต
กลับบ้านไปกลับบ้าน
อนุญาต
ป๊าป๊าไม่อนุญาตให้แกะไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ